ฮัลโหลสบายดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนเนาะ มาเบิ่งผักข่อยเตรียมสิปลูกแล้วนี่พวกเจ้าเบิ่งเด้อ อันนี้ก็ใหญ่หมดละสูงโยงเยงหมดแล้วผักข่อย เฮาว่าสิไปปลูกผักมื้อนี้ มันมาเบิ่งอากาศทางนอกเด้อบัดนี้เด้อ ธรรมดาว่าสิลงทริปนี้เนาะ อันนี้มาเบิ่งอากาศเด้อพวกเจ้าเบิ่งข่อยสิไขตู้ให้เบิ่งมันแม่นอีหยังนะบัดนี้ เบิ่งดูนี่ Snow หลงโคก เฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้มันสิไปปลูกได้วะนี่ พู้นน่ะ Snow หลงโคกเราสิไปปลูกได้จั่งใดล่ะผักบัดนี้ บ่ได้ปลูกผักก็สิไป ตลาดซะมื้อนี้ เบิ่งต้นไม้ต้นนั้นงามงาม นกหนูมันก็หลง บ่รู้จักสิเข้าสิออกรัง เห็นบ่ นกก็ได้ สองตัวนั่น บ่รู้จักสิหากินจั่งใดเลยนกก็ได้ พาสิพาไปเบิ่งหลังบ้านเนาะข้อยปกผักเมี้ยนอยู่จุเจ้า สบายดีพี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคน พ้อกันอีกแล้วเนาะมื้อนี้ ว่าสิพามาปลูกผัก สิปลูกได้อยู่บ่นี่เบิ่งดูนี่ Snow ตกปลิวว่องว่องแว่งแว่งอยู่ ว่าสิปลูกผักก็ปลูกบ่ได้แล้วจั่งใดสิพาไปตลาดซะ ข้อยละกล้าเบี้ยผักจนว่าใหญ่หมดแล้วจุเจ้าเอ้ยมาว่าเป็นจั่งซี้ เบิ่งดูนี่ เราสิเฮ็ดหยังได้แล้วนี่ พามาเบิ่งหลังบ้านหน่อยหนึ่งเนาะ ธรรมดายามนี้มัน Snow มันมันเบิดแล้วนะมันเป็นสปริงแล้วนะมัน กำลังปลูกผัก แต่ละปีอะนะจุเจ้า แต่ละปีส่ำนี้นี่คันแม่นยามสงกรานต์ปีใหม่ลาวนะข้อยได้ข้อยมีดอกไม้ไปอั่น สรงน้ำพระละสรงน้ำพระในเรือนเราอะนะแต่ว่าปีนี้ล่ะเบิ่งดูนี่ มันเป็นจั่งใดล่ะบัดนี้ โอ้ยยังว่า เบิ่งเด้อสิมูฟมาก่อน มูฟมาทางนี้บัดนี้ พี่น้องเบิ่งหลายมุมเนาะ อืม มา เป็นจั่งใดล่ะนี่ ธรรมดานี่เราปลูกผักปลูกหญ้าละ ข้างบ้านก็สิว่าอีนี่มันเว้าอิหยังผู้เดียววะ <laughs> เขาเขาบ่รู้ว่าเราเฮ็ดหยังเนาะอีนี่มันเว้าอิหยังผู้เดียวว่าซั้นเดะ ทางข้างนี่ก็แม่นอพาร์ตเมนต์เนาะ ทางหลังเรานั่นก็อพาร์ตเมนต์แต่ว่าก็เงียบอยู่ดอกอยู่นี่บ่มีหยัง บ่มีหยังแบบว่าบ่มีอันตรายอิหยังอะนะ อยู่ไผอยู่มันนั่นแหละไป เราก็อยู่พอเราเขาเจ้าก็อยู่พอเขาเจ้า เงี่ยงหูฟังเอาเด้อเด้อพี่น้องเอ้ยเสียงมันดัง เสียงเรามันบ่แจ้งมันเป็น มันต้องเป็นแบบนี้ว่าซี้ซะ อืมเงี่ยงหูฟังเอาหน่อยหนึ่งเนาะ ว่าสิพาพี่น้องปลูกอันนั้นผัก ทิศนี้ก็บ่ได้ปลูกซ้ำ เว้าแล้วเว้าอีก เว้าแล้วก็ได้ เบิ่งเด้อพี่น้อง ข้อยสิไปเปิดอันผักให้เบิ่งเด้อ ผักอิหยังก็ผักอัน ผักเวียดน่ะ ผักเวียด ผักบัว ผักชี หอมลาบ ผักอันนั้นกำลังขึ้น สิเอาหยังเคลียร์แล้วบัดนี้ เย็นมือเดะ โอ้ย แนวเคลียร์ข้อยอยู่ไสน้อบัดนี้ ก็เต็งอยู่นี่แหละแนวเคลียร์มันเด้อ โอ้ย เดี๋ยวเอามือเคลียร์ ผักข้อยกำลังงามจุเจ้าเอ้ย เบิ่งพู้นน่ะ มันมาจั่งใดล่ะบัดนี้ เบิ่งเด้อ เบิ่งส่องเบิ่ง เห็นบ่ ผักกำลังขึ้นเห็นบ่ ข้อยปกเมี้ยน โอ้ย เห็นบ่ ผักเวียด ผักหยัง ผัก ผักกาดอิหยังก็กำลังขึ้นเห็นบ่ โอ้ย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  เอานี่เต็งเมี้ยน เอาผ้ามาปกเมี้ยน เบิ่งเด้อ ผักกำลังงาม หอมป้อม หอมบัว ผักชี ผักกาด ผักหยังก็กำลังขึ้น เบิ่งดูนี่ Snow นี่มันมาลวงแท้ละนี่ เต็งมันขึ้น ไปเบิ่งเบื้องนั้นบ่ เดี๋ยวเด้อ เปิดเบื้องนั้นให้เบิ่ง เบื้องนี้ก็ผักกำลังขึ้นงามงาม เขี่ยออก เมื่อกี้ซอกอันนี้บ่เห็นเพราะว่ามันอันนั้น บ่เย็นมือ บ่ได้ใส่ถุงมือออกมา เห็นบ่จุเจ้า ข้อยสิตัก Snow ออกแล้วข้อยสิเปิดผักให้เบิ่งเด้อ ตัก Snow ออกกัน ข้อยก็เอาผ้ามาปกตัวนี้ก็ได้ เบื้องนั้นคือกัน ธรรมดายามนี้มันบ่แม่นยาม มันยามปลูกผักแล้วน่ะ ผักข่อยงามแล้วนะแต่ละปีส่ำนี้ได้กินได้หยังหมดละ นี่เราว่ามาเป็นจั่งซี้ โอ้ อืม ผักตัวนั้น ข้อยสิตักออกอีกก่อน ເບິ່ງເດີ້ ຊິໃຫ້ເບິ່ງ ເຫັນບໍ່ພີ່ນ້ອງ ຫອມລາບຂ້ອຍກຳລັງຂຶ້ນ ເບື້ອງນີ້ລະ อั่ນ ເບິ່ງເດີ້ ໂອ້ຍ ຜັກ ຜັກທຽມ ຜັກຫຍັງຂ້ອຍເບິ່ງດູນີ້ ເອີ ເຢັນມື ໂອ້ຍ ຫອມລາບ ຜັກກາດ ຜັກຫຍັງ ໂອ້ຍ ຕົ້ນມັນຍັງວ່າ ໂອເຄ ຝາກອັນນະຕິດຕາມຊ່ອງນາງນາງຫຼວງພະບາງເດີ້ພີ່ນ້ອງ ຝາກອັນກົດຕິດຕາມເນາະ ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ກັນເຮັດຄລິບໃໝ່ອອກມາ ກໍຄືວ່າແລ້ວເນາະ ຝາກຕິດຕາມຊ່ອງນາງນາງຫຼວງພະບາງເດີ້ ບາຍບາຍ ສະບາຍດີ.